สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลมื้อนี้บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องในบรรยากาศที่ นายฮ้อยเวียดบ่อยู่เพิ่นว่ามันสิ บ่คึกคักได้เพิ่นว่าเพิ่นเดากันไว้เนาะมื้อวานนี่ผมมาแต่ว่าเบิ่งพี่น้องอุ้ยทะเลควายเหมือนเดิมพี่น้องแน่นคือเก่าพี่น้องควายหลายคือเก่าเบิ่งคนพี่น้อง คนหลายคือคักคือเก่าพี่น้องบ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงพี่น้องไทยช่วยไทยไทยซื้อไทยบ่ต้องห่วงคือกัน ควายหลายคือเก่าพี่น้องบุ้ยได้ซื้อได้ขายกันคือเก่า
บ่ทันได้ขายอยู่
โอ้มื้อนี้ว่าได้ขาย <laughs> ท่านสวัสดีครับเพิ่นไปใส่ล่ะ
เพิ่นไปเอารถไปเก็บ
เพิ่น โอ้เอารถไปเก็บได้มาจักตัว
นี่ได้มานี่กับนี้
โอ้ได้งัวมานำได้งัวมานำงัวเปิดจังไดสิเอาไปใส่ช่องงัวสมอาบ้านสว่างงัวงาม
งัว20,000จ้ะ
20,000แม่สาวดินี่เนาะ
อันมีลูกมาแล้วตัวหนึง
โอ้ผ่านลูกมาแล้วตัวหนึ่งโค้งสร้างดีๆพี่น้อง20,000ซื่อๆเดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรนำเพิ่นต่อรองได้บ้านนี้ควายเฮาล่ะ
ไว้เปิดไว้หลายละ15,000จ้ะ
ไล่ละ15เนาะสาวเบิดบ่
สาวเบิดเลย
สาวเบิดต่างสี
ลูกมูละ
ฮะ ลูกสายต่างเนาะ อุ้ยสีดำมืดเลยพี่น้องนี่ลูกสายต่างลูกผสมมาแล้วพี่น้องตัวนี้ สายบ้านเฮา
จ้ะ
ควายมัน
เบิ่ม
ลูกเบิ่มจูเนียร์ ไล่ละ15 โอ้ตัวนี้สายต่างพี่น้องสายต่างผสมมาแล้วจากมูหลามาเป็นควายไทยมาแล้วจักหน่อยแต่ว่าสีนี่ดำตัวนั้นสีออก
จ้ะ แม่เพิ่นสูงเลยจ้ะ
เขาเอิ้นว่าสี สูงแล้วโค้งสร้างควายนอกหรือบ่ต้องห่วงควายสายต่างไหม
แม่เพิ่นสูง145
โอ้ตัวนี้แม่สูง145อันนี้คือลูกผสมแล้วเด้พี่น้องเนาะลูกผสมสายต่างตัวนั้นเบิ่ม
จูเนียร์
โอ้จูเนียร์เบิ่มจูเนียร์พี่น้องลายละ15สาวทั้งสองนี่พี่น้องแม่สาวหน่อยทั้งสองตัวของหอยท่อมเพิ่น ได้มา อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
093 925
093 925
1736
1736เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ควายสาวหน่อยเอาอีหลาอีหลา <laughs> เอา ไปงามงามงามทั้งสองตัวพี่น้องควายเพิ่น20,000อ่ะผู้ใดสนใจงัวก็โทรมาหาเพิ่นได้สนใจควายก็โทรมาหาเพิ่นได้อ่ะ หอยท่อมเพิ่นไปจอดรถอยู่เนาะเอาขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผมรายละ 15,000 เด้อพี่น้อง อ่ะอย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศคือคักแฮง อันควายพอยศเพิ่นได้ขายแล้วว่าพอยศควายงามเพิ่นได้ขายแล้วบ่งามเพิ่นบ่จับได้พอยศพูดอ่ะ
ไปเซ็งมาเงินเองคอยซื้ออันนี้เขากินคอยเซ็งว่าเขา คอยซื้อมาสับ
จมหยังเดี๋ยวดิห้อยยศ
จม
<laughs> เพิ่นจมมาซั่น
นี่ก็กู้ไว้เนี่ย
<laughs> เพิ่นจมอยู่ <laughs> สวัสดีครับไล่แล้วจังไดเฮา เปิดไว้ไล่แล้วจังได
ไว้
ฮะ
ค่อย
โอ้เขาของประโยชน์บ่เดี๋ยวนี้ของห้อยยศ โอ้มันจำให้ซื่อๆ โอ้
ว่าไว้เอานะเพิ่น2,000
โอ้ 32
32พอได้ค้าขนมลูกสาวละ
แต่ว่าเพิ่นให้3เท่านั้นบ่
สองใต้
โอ้ไต่3อยู่เพิ่นว่าให้ไต่3 2ปลายเพิ่นว่าแม่เบิดทั้งโตเด้พี่น้องแม่เบิดทั้งโต
สาม ไปว่าไหน เจ้าก็หู้ค่อย
พูดอ่ะ งามอยู่พี่น้องงามของเพิ่นทั้งสองโตให้เพิ่นซะเป็นหยังล่ะมานมาหลายล่ะ เนาะ
บ้านบ่เหลือหยังเลย
ต่อเพิ่นเท่าใดก่อนต่อเพิ่นเท่าใดก่อน
พอ
20,000เท่าใดไต่2แต่ว่าห้อยยศอยากได้32เด้อแม่ทั้งสองนี่พี่น้องแม่สาวทั้งสอง
เอาพันหาให้ไป
โอ้เอา315โอ้เอาเพิ่นจากได้315แล้วลดลงมา500โอ้คือลดหลาย
ว่าคุณเราจะลด บ่ได้หาหลาย
ลดหลาย โอ้บ่ได้หาหลายเผือกเข้าเท่าใดเผือกเข้า เผือกเท่าใดนั่น
65
16 5 16 500ของหอยยศเด้อพี่น้องเดี๋ยวจักสิหาเบอร์โทรนำผู้ใดได้เดี๋ยวนี้
เบอร์โทรมีเอาใครนะ
เออ บ่มีดอกว่าซั่นเพิ่นว่าเบอร์โทรแต่ว่าสิหานำผู้ใดจังว่ากำลังมองหาอยู่ห้อยศาสตร์ก็บ่อยู่ เพิ่นรอทางใดห้อยศาสตร์
พุ่น
โอ้โอ้พุ่นโอ้ยพุ่นเด้อห้อยศาสตร์ถือเจาะๆเดี๋ยวสิไปขอเบอร์โทรนำห้อยศาสตร์เด้ออันนี้16 500คู่นี้32เพิ่นอยากได้แต่ว่าเพิ่นลดแล้วล่ะพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่วางเสือกนี่เพิ่นสิต่อกันอยู่ <laughs> โอเคขอบคุณหลายๆห้อยยศมันหมาน
เอาพ่อ
เอออ่ะ ไปหาห้อยศาสตร์ห้อยศาสตร์ได้ควายหน่อยมา อ่ะ ผู้หนึงแม่หนึงบ่ครับนี่ โอ้ยผู้เบิดโอ้ผู้เบิดเป็นงัวอ้อเป็นบักเทิงหน่อย ตัวหนึงรอตัวหนึง เนื้อ ห้อยเจียมเพิ่นให้เพิ่นเท่าใด <laughs> มาแล้วบ่ห้อยเจียม รายละจังได๋ก็ครับ ตัวละ11ตัวละ11บักผู้น้อยตัวละ11พี่น้องควายราคาควายมื้อนี้ราคาควายตัวละ 11,000 ตัวนี้งามกว่าตัวนั้นเขากว่า ตัวหนึงมีเขาตัวหนึงงาม อ้าวไล่ละทอกันโอ้เบิ่งแล้วต้นโตทอกันพี่น้องแต่ว่าตัวนี้สีสันดีเท่านั้นล่ะเนาะไล่ละ11อ่ะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ครับ ถ้ามีผู้สนใจทางบ้าน084 081 0017พี่น้องผู้ใดสนใจเอาไปต่อยอดบักปูน้อย11เท่านั้นเพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม
ทำหอยเที่ยวนะ
ฮะ
ทำหอยเที่ยวนะ
เอาหอยเซียวว่าซั่นเอาหอยเซียวหอยสาดอ่ะ
เปิด
หอยสาดได้ควายงามมากมื้อนี้
คนงาม
สวัสดีครับควายงามอีหลีเด้
หอย
โอ้ยแม่สาวหน่อยเด้เนาะ แม่สาวหน่อยของหอยสาด สิได้เอาเบอร์โทรหอยยศนำหอยยศเพิ่นว่าฝากเอาน้ำเบอร์โทรหอยสาดว่าเบอร์เท่าใดหอยสาด แม่สาวหน่อยเปิดจังได
เนี่ยเปิดเท่าไหร่เว้าสู่ฟังแน่หอยสัตว์
เปิด 12,000
12 12
ส่งถึงที่
12,000แม่สาวหน่อยส่งฮอดบ้านไปกินต้มไก่น้ำเพิ่นว่า
ครับ
ห้อยสาดเพิ่นสิส่งเองเพิ่นว่าแต่ว่างามเด้หน้าตาตนโตอัตลักษณ์ได้เลยเด้พี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้
แต่ว่าบ่เกิน 100 โลดิ
ฮะ
บ่เกิน100โลดิ
โอ้บ่เกิน100โลว่าซั่นเพิ่นว่า ว่าท่านได้กินบ่ตาบานมาตาเช้า โอ้หนาวเนาะหนาวแห้งหนาวแห้งกินแก้หนาวเพิ่นว่าแห้งกินหนาวบ่แม่นบ่นั่นแห้งกินเย็นแห้งสิเย็น12ตัวนั้นเท่าใดตัวผู้เฮาเท่าใด
เดี๋ยวพากันได้ไปกลับมาหา
ตัวผู้เฮาเท่าไหร่ตัวผู้เฮา
เจ้าเขาว่า
บ่หลาย
15,500
โอ้ 15,500
โอ้ยบ่ถึงที่มานั่นเลย
15,500ตัวนั้นตัวนี้12ของห้อยศาสตร์ขอเบอร์โทรกับเพื่อนอ้าว
098
098
ขอแต่เบอร์โทรกูบ่ได้ขายเพื่อน
อย่าบอกแม่นะอย่าบอกนี่
098
324
ไล่นี่นั่นน่ะ
324
7เนี่ย9077
9077เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาหาห้อยศาสตร์คันบ่อยากได้ตัวนี้อยากให้เพิ่นหาควายแนวใดให้ก็ได้พี่น้องโทรไปให้เพิ่นเพิ่นชำนาญเรื่องควาย
เอา มา
ชำนาญเรื่องควายของเพิ่นพี่น้อง
ไปลงแม่ลูก
โอเคเลยใส่แม่ลูกบ่โอเคเอาไปเบิ่งแม่ลูก
มา
แม่ลูกลูกสาวบ่นี่ ลูกสาวพร้อมโอ้นี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวงามแม่ลูกลูกสาวงาม โอ้เบิ่งพี่น้องแม่บ้านๆแต่ว่าใจลูกงามพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวเพิ่น ลูกแรกอยู่ โอ้ลูกแรกอยู่พี่โอ้ต้นโตดีเนาะควายตัวแม่นี่ เปิดไว้จังได30,000เพิ่นเปิดไว้30,000พี่น้องเอาเบอร์โทรห้อยสารเบิ่งหั่นล่ะเนาะ แม่นบ่หรือเพิ่นมีเบอร์โทรต่างหาก
ผมมีเบอร์โทร
เออเบอร์โทรต่างหากเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นต่างหาก
083ครับ
083
23
23
44ครับ
44
974ครับ
974ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดแม่ลูกลูกแม่พี่น้องนั่นลูกเพิ่นพี่น้องเอ้าขอบคุณหลายๆหมาเด้อลูกแรกอยู่เด้อ
ลูกแรกครับ
อ้าวย่างต่อพี่น้องต่อรองได้เพิ่นว่า ย่างต่อพี่น้อง โอ้ควายหลายพี่น้องคือคักแข้งพี่น้องมื้อนี้ อ่ะ คนมาซื้อมาสายขายหลายพี่น้องป๊าดจะมาคือคักพี่น้องนึกว่าควายสิบ่คือคักมื้อนี้คือคักแห้งพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเนาะพี่น้องเนาะการซื้อการขายอ่ะย่างไปอีกโซนนึงนะพี่น้องเนาะ อุ้ย หลายคนมาซื้อมาขายหลายคักพี่น้องเนาะ มาแล้วบ่เมื่อวานมาแล้วบ่
บ่ขายอยู่
บ่หวาน บ่อันห้อยคมได้ขายอยู่เมื่อวานนี่ ว้าย อีหลีบ่โอ้แต่ว่าคนคือหลายแท้ คนหลายแฮง อุ้ยสายเหนือของห้อยคมห้อยคมเปิดจังไดตัวใหญ่ๆนี่
25,000
25,000ตัวบักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะควายตัวบักใหญ่25,000เพิ่นเปิดไว้ใหญ่ได้บักผู้น้อยตัวนี้พี่น้องผู้น้อยแต่ว่าควายใหญ่พี่น้องตัวบักใหญ่พูดอ่ะต้นโตเพิ่น20,000กับ5,000ห้อยคมเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจเอาไปต่อยอดฝากโทรมาเพิ่นขออนุญาตเบอร์โทร
065
065
570
570
7088
7088ห้อยคมบ้านสะพือพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดเอามันมาเด้อห้อยคมให้ได้ขายมื้อนี้เอ้าเสียเวท เสียเวทเอ้ามา
77,000
ห้วย ราคาเปิดไว้ซื้อ17,000ว่าซั่นของเสียเวทเพิ่นควายแม่ แม่บานๆแม่บักใหญ่เพิ่นว่า ใหญ่อยู่บ่ห้อยเจียมใหญ่อยู่บ่ห้อยเจียมใหญ่แต่น้อยเจียมก็ว่าใหญ่โอ้บ่ลงดอก10เท่าไหร่ก็17โอ้ย17พี่น้องควายใหญ่อีหลีได้นี่
เห็นบักหนึ่งบ่
แม่เป็นไง
บักจอยๆหันผู้เดียว
เออโอ้เดียว
เป็น50ผู้เดียว
มันก็ได้กล้ามาผู้เดียวว่าซั่น
หลายพะโลว่ะ
โอเค
จนเบิดแล้ว จนมุ้ยผู้ซื้อ
อ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
0611
0611 407
884
884
ป๋าเวทอุบล
ป๋าเวทอุบลสะพือตะการพืชผล ควายถือกว่านั้น เวียดบ่อยู่กับไทยซื้อไทยนี่ละเพิ่นว่าเนาะโอเคมันหมานหอยเวทมันหมานครับผม
ลงรุดจีนลงสงกรานต์ลงปีใหม่ลงกล้วยเอา
<laughs> แม่นอยู่บ่ลงอยู่บ่โอ้มาเบิ่งเขา มาเบิ่งเขาควายพี่น้องป๊าดเขาควายงามพี่น้องเขาควายงาม แม่ลูกเพิ่นนี่เป็นลูกผู้พูดอะ เขาควายงามอีหลีพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ ลูกผู้พี่น้อง
หมอมาเนี่ยนี่หมอ
บ่ได้แล้ว
<laughs>
20,000 20,000
เพิ่นกำลังต่อรองกัน เบิ่งควายงามพี่น้อง แม่ลูก ลูกผู้ เพิ่นกำลังเบิ่งลูกมัน เพิ่นกำลังเบิ่งสูง135เว้ยควายใหญ่เลยพี่น้องเนาะ เบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องอ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ เปิดไว้จังไหนครับนี่
25,000
25,000 ลูกชายเด้พี่น้องเพิ่นได้ลูกชายแต่ว่าควายโครงสร้างดีๆพี่น้อง โครงสร้างใหญ่ควายใหญ่เขางามพี่น้องพูดอ่ะเขางามงามพี่น้อง 25,000 เพิ่นเปิดไว้แม่ลูก ลูกผู้อ่ะ เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ครับขออนุญาต
ครับ
อ่ะ
087
087 9651 330พี่น้องแม่ลูกลูกผู้แม่บักใหญ่เขางามงามพี่น้องพูดอ่ะ30 25บ่คือ25เพิ่นเปิดไว้25,000พี่น้องเพิ่นเปิดไว้เอาขอบคุณหลายๆมานครับผม คึกคักพี่น้องคึกคักบรรยากาศการซื้อการขายควายมื้อนี้คึกคักแฮง เบิ่งบรรยากาศอ่ะ ควายงามก็มีเด้อพี่น้องควายเลี้ยงก็หลายควายสายเนื้อสายขุนมีเบิดสู่สายเนาะพี่น้องเนาะเอาพาพี่พาน้องลุยมาเบิ่งอ่ะ สวัสดีครับขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผมเอ้า เปิดไว้จังไดครับตัวนี้ 32,000 แม่ยังสาวอยู่บ่ฮือ สาวเพิ่นบ่ทันท้องแล้วบ่ฮือ พร้อมผสมเนาะสีสันพี่น้องสีสันดีดีควายตัวนี้สีงามพี่น้องสีสันดีเบิ่งแข้งขาเพิ่นพี่น้อง มีอัตลักษณ์ครบพี่น้องตาแต้มแจ่มจำอ่องข้อสุดยอดเลยพี่น้องสูงอยู่ประมาณ133ได้พี่น้องประมาณเด้ผมประมาณเอาเด้อพี่น้องประมาณเอาเบิ่งหางเพิ่นท้ายเพิ่นพี่น้อง โอ้งามอยู่ควายงามของเพิ่นพี่น้องนะเบิ่งท้ายเพิ่นงามพี่น้องเบิ่งรอบตัวควายงามเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสูงโอ้มาเบิ่งทางนี้สูงพี่น้อง น่าจะถึง135พี่น้องน่าจะถึง135เด้อพี่น้องเนาะ น่าจะถึง135เนาะมันสูงพี่น้องน่าจะถึง อ่ะ เปิดไว้เท่าไหร่กันล่ะ
32,000
32,000เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
088
08 088 363 7524ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรอง32เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สาวพร้อมผสมตนโตดีดีใหญ่พี่น้องงูควายงามเพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะ32เด้อเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะ เบิ่งถ่ายเพิ่นเบิ่งตนโตเพิ่นพี่น้อง งามอยู่ เอาขอบคุณหลายๆครับผมมันๆครับผม เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควาย เบิ่งพี่น้อง มาแล้วบ่ห้วย พอรัก
อะไรเนี่ย
<laughs>
มันม่านบ่
พี่น้อง ลูกหยังลูกไส้บ่ครับโอ้ลูกไส้แม่ทองสามหยังก่อนล่ะ
ตาแม่นได้3 กว่า
โอ้ตาแม่3 กว่าโอ้ลูกไส้ต่างหาก คันขายเป็นโคมล่ะเปิดเป็นโคมล่ะ
42,000
42พี่น้องถ้าขายเป็นโคม42แม่บักใหญ่พี่น้องแม่ใหญ่ โอ้ท้องเดี๋ยว6 เดือนแล้วพี่น้อง42แม่ลูกลูกไส้ลูกไส้งามต่อได้เพิ่นว่าต่อรองได้เบิ่งท้องเพิ่นพี่น้องป้าท้องเพิ่นสูง135บวกแม่งามพี่น้องควายงามเพิ่นพี่น้องนี่ลูกไส้เพิ่น ลูกไส้บ่ทันเต็มปานใดพี่น้องเนาะพูดอ่ะ เบิ่งหน้าตาต้นโตเพิ่น42เด้อพี่น้องเด้อ42เด้อ42ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
096
096
930
930
9661
9661พี่น้องแม่ลูกลูกไส้งาม แม่งามแม่ท้องแล้ว6 เดือนท้องบักใหญ่เลยพี่น้อง42เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องนะ เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย คือคักอยู่เด้อพี่น้องคือคักอยู่บ่มีเวียดก็คือคักพี่น้องเนาะ พาลุยมาทางพี่น้องเนาะพาลุยมา พาลุยมาเบิ่งควายงามเพิ่นพี่น้อง ไปเบิ่งเอา ห้อยนั่นเป็นจังไดมื้อนี้ห้อยนั่น
เอ้ยมัน
มานบ่ บ่ใครได้ขายปานใดบ่
บ่ได้ขายตัวหนึ่งไอ้
โอ้ว่าแต่ได้ขายตัวหนึ่ง
น้องเอ้ยเอามาซับเนี่ย
อ้าว ห้อยเวียด
กูเนี่ย มึงเสียๆเนี่ยก็ขายดอก
<laughs> ขายถึกๆคนว่าเล่แล้วเล่แล้วว่าซั่นนะ
แม่นแม่นแม่น
เหลืออยู่4ตัวนี่บ่
โอ้เดี๋ยวอยู่10ตัวอยู่พุ่นกูนู่นก็แม่นเบิด
โอ้โอ้อยู่นำห้อยเอนี่ก็ถือไว้
แม่ลูกแม่ลูกพุ่นอยู่ไสล่ะนอนอีกแม่หนึงพูนก็แม่น
โอ้เหลืออยู่10 ตัวแม่ลูก
ขายยากเวียดนามบ่เข้ามานี่
เวียดนามบ่เข้าขายยากจักหน่อยเนาะ
ไก่ตุ๊ดจีนบ่คือจังได๋ฮะ
สถา ตุ๊ดจีนแล้วเว้ยมื้อนี้
มื้อนี้ว่ะ
<laughs> ตุ๊ดจีนแล้วครับ
เอาว่ามันเดือนหน้าบ่แม่นบ่เหรอ
บ่แล้วครับนี่แล้วตุ๊ดจีน <laughs> จังว่าเวียดเพิ่นกลับ
เอาคนคือว่ามันที่10
บ่นะบ่นี่ล่ะครับผม
เอาแม่น
ตุ๊ดจีนเลย <laughs> อ่ะไล่อะไรจังไหนบอกเป็นไล่เลยก็ได้
ตัวนี้อยาก 8,500
8,500 อุปาดราคาควายหอยนั้นแม่นี่ดี
ตัวนี้ 10,500
บักใหญ่ 10,500
ตัวนี้ก็ 8,500 คือกัน
8,500คือกันตัวน้อยตัวกลาง
ตัวนี้ 16,000แม่สาว
16,000 พี่น้องโอ้แม่สาวนั่นโอ้แม่สาวตัวนั้นพี่น้องของหอยนั้นเบิ่งแม่สาวเด้อ16,000เด้อพี่น้องตัวนี้
16,000
16,000ตัวนี้ 8,500เนาะ
แม่น
ตัวนั้น 11,000 ตัวนั้นก็
แม่น 8,500คือกัน
8,500คือกัน4ตัวพี่น้องเอา4ตัวนี้แม่สาวเด้อพี่น้องงามอยู่16นี่แม่สาวงามของเพิ่นพี่น้องท้ายงาม ท้ายงามพี่น้องสูงอยู่ประมาณ125บวกพี่น้องหน้าตาต้นโตแม่บ้านๆแม่สาวบ้านๆล่ะพี่น้องเนาะอันนี้ซ้ำนี่ถือว่าพร้อมผสมพี่น้องถือว่าพร้อมผสม อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรหอยนัน
0981
0981
6468
6468
31
31พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเอาไปเบิดชุดนี่ต่อรองได้หลายหน่อยนั่นเนาะเบิดชุดเพิ่นหลายเด้พี่น้องเดี๋ยวจึงสิคอยทยอยไป อ่ะทยอยไปเอาเบอร์โทรหอยนันไว้ซะก่อน ตัวนี้เปิดจังได
ตัวนั้น 14,700
14,700
ครับตัวเมีย
<laughs> ตัวนี้เลย
ตัวนั้น 15,500
15,500แม่คือกัน แม่สาวหน่อยแม่สาวหน่อยของหอยนันเบิดที่พี่น้องเนี่ยเพิ่นเปิดไว้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะ
ขอบ่โทรขอบ่โทรอยู่
<laughs> ขอได้แล้วได้แล้ว แม่ลูกเท่าไหร่ก็หอยนั้นแม่ลูกเท่าไหร่
แม่กับลูกอยากกัน30,000
30,000 ปาดแม่บักใหญ่เด้พี่น้องแม่บ่ธรรมดาแม่บักใหญ่30,000ลูกแม่พร้อมเด้พี่น้องนี่ลูกแม่ลูกสาวพร้อม30,000เพิ่นอยากได้พี่น้อง30,000บุ้ยแม่บักใหญ่
แม่ลูกแม่ แต่เลี้ยงโครงสร้างดี
โครงสร้างดีเนาะโครงสร้างดีเขาดีพี่น้องพูดอ่ะ
สูง 130บวกอยู่ดอก
แม่โอ้ย135ได้นะแม่เพิ่นสูงอยู่
32 33
โอเคเลยเบอร์โทรห้อยนั้นผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพื่อนใด คือมาผู้เดียวมื้อนี้คือมาผู้เดียว เพื่อนไปใส่เบิด <laughs> โอ้เพิ่นกล้ามาผู้เดียวผู้เดียวมาผู้เดียวก็มาเป็น <laughs> ห้อยเวียด <laughs> เพิ่นซื้อหยังก่อ
ใส่
นั่นว่าห้อยเวียด
โอ้ยลืมซื้อด้วยบัตร
บ่ <laughs> แต่ว่าเว้าไทยบ่ค่อยชัดเพิ่นนี่
แม่นแม่น
เว้าไทยบ่ค่อยชัดคือกล้ามาผู้เดียวจังว่า <laughs> มาคนเดียวลุยเลย โอ้เพิ่นได้ขายแล้วพี่น้องเพิ่นได้ขายโตบักใหญ่เพิ่นได้ขายแล้วอ้าว แม่ลูก ลูกเผือกแม่ดำลูกเผือกลูกบักลูกเผือกพี่น้องแม่ใหญ่ใหญ่ลูกเผือก ลูกเผือกเนาะ
ลูกเปียกงามขนาดเตี้ย
ปาดงามครับเพิ่นน่ะว่าแม่นหมูเนาะ ว่าแม่นหมูเด้พี่น้องพุ่นน่ะ เบื้องหลังว่าแม่นหมู <laughs> โอ้ตัวนี้แม่เพิ่นบักใหญ่ของผู้ใดล่ะ
คงไผล่ะคงไผแล้วเนี่ย
โอ้
บอกคาเพิ่นนะ
ยลูกเพิ่นพี่น้องลูกว่าแม่นหมูเพิ่นบ่สะดวกว่าจาก ของห้อยนี่บ่ แม่นอยู่บ่โอ้บ่แม่นของในห้อยเพิ่นผูกไว้เนาะ ของในห้อยได้มาจังได
อันนี้
แม่ลูกคือกันบ่ครับ
แม่ลูกครับสามตัว
ชุดหนึ่งเลยบ่นี่
แม่นชุด
ปาดชุด3ตัวพี่น้องเบ้ยเบิดชุดเท่าไหร่ครับ
เบิดชุดที่ ห้อง45,000ครับ
45เบิดชุดควายชุดเพิ่นพี่น้องปาดนี่แม่ใหญ่อันนั้นลูกชาย
แม่ไง แม่ก็สมแล้ว
ต้นอันนี้ลูกกลางลูกสาวกลางแม่ผสมพร้อม
ลูกสาว แม่น
ปาดอีหลาเจ้าคือมาหูแท้มาค้ำมาคูนแท้เนาะปาดควายค้ำควายคูนเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะลูกหนึ่งบักอ้ายใหญ่ลูกสาวกลางท้องเพิ่นอยู่ในท้องพร้อม
แม่นครับห้อง45ครับ
45ปา ดพี่น้องเพิ่นเปิดไว้45บ่แม่นธรรมดาชุดบักใหญ่45เพิ่นเปิดไว้3ตัว4หัวใจ ซื้อ3แถม1เพิ่นว่าเนาะโอเคเลย45เพิ่นเปิดไว้พูดอ่ะแม่อ้อบักผูนี่บ่ธรรมดาเด้ใหญ่เลยเด้พี่น้องตัวนี้แยกขายก็บ่ธรรมดานี่ลูกสาวเพิ่นโอ้45เนาะ
ครับผม
อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
085
085
416
416
1736
1736ผู้ใดสนใจก็ฟ้าวโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องขอบคุณหลายๆหมานครับผม เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควาย เวียดบ่มากก็ขายกันได้อยู่เนาะก็ยังขายอยู่ อันเพิ่นได้ขายไปเท่าใดผู้แม่บักใหญ่เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่ห้อยเวียดเพิ่นซื้อไปเบิ่งหั่นนะ
30,000 ปลาย
โอ้บ่30,000ปลายติบ่ ป้าโธ่ขายแล้วเนาะ ใหญ่อยู่โอ้บักผู้ใหญ่เฮาเท่าใดซั่นน่ะ
ใหญ่นี่30,000นั่นแหละ
30,000เท่านั้นล่ะว่าซั่นน่ะอันนี้แฮงใหญ่โครงสร้างสุดยอดเลยสูง104ได้พี่น้องพุ่นน่ะหน้าตาตนโตขาน้ำเลี้ยงนิดนึงปล่อยหลาย ไปหาตัวแม่หลายเพิ่นว่า <laughs> มันจอยแล้วคันเอาไปขังนี่อ้วนเด้นี่โครงสร้างเพิ่นดีว่าแม่นหยังดอกโครงสร้างเพิ่นดีโครงสร้างใหญ่โครงสร้างสูง3ซื่อๆเพิ่นอยากได้เนาะ3ซื่อๆได้เพิ่นอยากได้พี่น้องบ่ธรรมดาอ้าวขอ อนุญาตเบอร์โทร
081
081
768
768
3295
3295บักผู้ใหญ่พี่น้อง30,000ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม โอ้ตัวนั้นอยากได้ราคาตัวนั้น
ห้างมหาเสน่ห์
<laughs> ใส่ก่อน ห้อยฟางมื้อวานนี่มาหาบ่เห็นเลย
มาแต่ไปซื้อกล้วยเขาอยู่
โอ้บ่เหลือจากตัวบาทมื้อนี้ เหลือนี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่าแม่ห้างมหาเสน่ห์เพิ่นว่าปาดเขาควายห้อยฟางได้มาแต่ละตัวบ่ธรรมดาอันนี้เขา อุ้ยจักสิว่าเขาหยังมันคือใหญ่มายาวมากว้างตัวนั้นก็คือกัน
ครับผม
อุ้ยตัวนี้เท่าไหร่
คู่นี่
โอ้
33,000
33,000เพิ่นขายเป็นครูพี่น้อง33อุ้ยเบิ่งเขาควายตัวนี้พี่น้อง นั่น คนละแบบคนละแบบ
ผมมีตัวซีรีวิว
33อุ้ยของหอยฟางพี่น้อง ตาเขามันกับพ่อแห้งละหอยฟาง
เอาลูกมันไปแล้วเหลือแต่แม่มัน
โอ้เหลือแต่แม่ควายแม่ห่างเพิ่นว่า ออนซ่อนเขามันอันนั้นเขาวงเดือนอันนี้เขาอย่างเบอร์เขาเอิ้นเขาคันซ้อนอ๋อขออนุญาตเบอร์โทรหอยฟาง
064
064 686
1270
1270คันเห็นอยู่ป่าฟ้าวแลนหนีเลย <laughs> มันหนาวหน่อยฟางเนาะหนาวแห้งเอ้าขอบคุณหลายๆหมานครับผมหอยฟาง หอยเวียดบ่มาหอยเวียดบ่มาเนาะ
เวียดเขาตุ๊ดจีน
ตุ๊ดจีนหอยเวียดตุ๊ดจีนหอยเวียดบ่มาพี่น้องอ่ะบรรยากาศก็คึกคักอยู่เด้พี่น้องบ่ธรรมดาบรรยากาศพี่น้องคึกคักแห้งอยู่ เบิ่งบรรยากาศคึกคักอีหลีพี่น้องโอ้นี่เพิ่นขายไป40,000เพิ่นว่าโอ้สุดยอดอ๋อ30,000 30,000เพิ่นขายไปแล้ว30,000อ่ะ33,000เวียดเพิ่นเอาไปเวียดเพิ่นได้ไปเพิ่น33,000ได้ขายดีพี่น้องเนาะ เวียดซื้อไปได้ขายดีอยู่ 33,500 หมานพากันหมานแล้วบ่ ยังเพื่อมีแต่รู้บ่ทันพอดี โอเคอันคือบ่ปลอมตัวเป็นเวียดไปเลย <laughs> โอเคเวียดบ่มาปลอมตัวเป็นเวียดไปเลย อันนี้ทักทายในหอยเพิ่นพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศ เอ้า เพิ่นได้ยังมานั่นเอามา
มาครับสี่ขาแปดขา
โอ้เพิ่น โอ้มาเพิ่นเอามาจากไส
นี่ไงบาท
อาจสามารถว่านั่น
อย่าง
โอ้ยของหมาพี่น้อง หมาเดี๋ยวสิเปิดคลิปกับห้อยมากับหมาเพิ่นห้อยบอลมาแล้วบ่ บ่คือบ่มื้อนี้โอ้มีแต่รูปบ่โอ้มีแต่รูปบ่ทันมื้อนี้ ห้อยวุฒหมานบ่ห้อยวุฒ ทักทาย ฮะหมานอยู่บ่ล่ะ เอาขายเท่าไหร่ตัวนี้ โอ้บ่จัก
ตัวนี้เขาขาย27,000
บ้าตัวบักใหญ่นี่
แม่น
อีหลีบ่
เวียดอึ้งซื้อ
ปาด โอ้เวียดอึ้งซื้อ <laughs> อึ้งก็เป็นเวียดล่ะโอ้แฝงกายเป็นเวียดเสย ห้อยอึงเสียอึงอ่ะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเนาะพี่น้องเนาะทักทายในห้อยไปนำมื้อนี้ก็ได้ประมาณนี้คลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ